เอาแล้วนะครับผมนะก็เข้ามายังใน Seed แล้วเนาะซึ่งเมื่อเราเข้ามาใน Seed นี่เนี่ยเราก็จะเกิดยังตรงนี้เลยเห็นไหมนี่ พอเราเกิดตรงนี้ใช่ไหมก็ให้คุณผู้ชมนั้นเดินมาตรงนี้ โอเคซึ่งพอเราเดินมาแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยมีหมู่บ้านตั้งอยู่นะ ก็คือเป็นหมู่บ้านที่ถามว่าทำเลสวยไหมผมก็ต้องตอบไปเลยว่าค่อนข้างสวยนะคือตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นหมู่บ้านโอ้แล้วตรงนี้เนี่ยโอ้โห คือตรงนี้เนี่ยเป็นถ้ำที่ค่อนข้างลึกเนาะแล้วก็แบบว่ามีหมู่บ้านตั้งอยู่ผมมองว่ามันค่อนข้างสวยเนาะ ก็คือแบบว่าเป็นหมู่บ้านที่กลางๆไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็มีทำเลที่แบบว่าสวยใช้ได้เลยซึ่งพอคุณผู้ชมนั้นมาถึงหมู่บ้านแล้วใช่ไหมก็คือบ้านหลังแรกนี่เนี่ยผมอยากจะให้คุณผู้ชมนั้นมาตรงบ้านหลังนี้นะเห็นไหมนี่คือให้เราเนี่ยมาตรงบ้านหลังนี้นะนี่ พอมาเสร็จแล้วเนี่ยก็ลงไปเลย ซึ่งบ้านหลังแรกนี่เนี่ยสาเหตุที่ผมให้คุณผู้ชมมานั้นก็คือแบบว่า มันมีของดีนะก็คือถ้าเราเปิดหีบไปเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีทั้ง obsidian 1 2 3 4 5โอ้5อันเลยแล้วก็มีขนมปังอีก5อันมีชุดเกราะเหล็กที่แบบว่าไม่ต้องหายเนาะก็คือแบบมีพร้อมใช้งานเลย แล้วก็ยังมีอีกโอ้โหมีเพชรทั้งหมด6เม็ดเลยนะโอ้โหคือแบบว่ามันดีมากเลยบ้านหลังนี้เนาะ โอเคซึ่งพอเราสำรวจบ้านหลังนี้เสร็จแล้วใช่ไหมก็คือคุณผู้ชมจะสำรวจบ้านหลังอื่นอะไรก็ได้แล้วแต่เลยเนาะ แต่ผมนั้นจะพาคุณผู้ชมนั้น มาตรงบ้านไม่เชิงบ้านแล้วกันอ่ะเขาเรียกว่า มาตรงใต้หมู่บ้านนะเห็นไหมนี่ ก็คือให้เรานั้นมาตรงใต้หมู่บ้านเลยซึ่งใต้หมู่บ้านนั้นก็จะเห็นได้ว่ามีเหมืองร้างตั้งอยู่เนาะก็คือเหมาะสำหรับคนที่อยากจะหาของเพิ่มเติมเนาะก็คือแบบว่า หาของหมู่บ้านเสร็จแล้วก็มาหาของในเหมืองร้างต่อก็ได้เนาะก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ไม่ได้แย่อะไร แล้วตรงนี้นะโอ้ตรงนี้ก็ถือว่าเอามาทำฟาร์มแมงมุมได้นะครับตรงนี้ซึ่งพอเราสำรวจเหมืองร้างเสร็จแล้วใช่ไหมพื้นที่ถัดไปนี่เนี่ยที่ผมอยากจะพาคุณผู้ชมไปใช่ไหมก็คือตรงนี้เห็นไหมนี่ คือให้เรานี่เนี่ยลงมาจากเหมืองร้างเลยแล้วก็ลงมานิดหน่อยมาขุดตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ขุดไปเลย เดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมไม่เห็นพิกัดใช่ไหมเดี๋ยวผมจะทำการเขียนไว้ให้แล้วกันเนาะ ก็ให้เรานั้นมาขุดตรงนี้เห็นไหมนี่ขุดไปเลย พอเราขุดลงมาเสร็จแล้วนี่เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะจะมีประตู stronghold อยู่โอ้ก็คือแบบว่าขาดลูกตาทั้งหมด11 อันเนาะก็ถือว่า ก็เยอะอยู่ดีแหละแต่ถ้าในเรื่องของการหาประตูแล้วก็ถือว่าง่ายมากเลย โอเคก็กลับขึ้นไปซึ่งพอเรากลับขึ้นมาบนหมู่บ้านเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็พื้นที่ถัดไปนี่เนี่ยที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปใช่ไหม ก็ให้เรานั้นมาตรงนี้เห็นไหมนี่ คือมันจะอยู่ข้างๆหมู่บ้านเลยนะมาตรงนี้เลย ซึ่งถ้าคุณผู้ชมไม่รู้พิกัดใช่ไหมเดี๋ยวผมก็จะเขียนไว้เหมือนเดิมเลย ให้เรานั้นมาตรงต้นไม้ตรงนี้เห็นไหมแล้วก็ขุดลงไปเลยนะขุดลงไปเลย นี่พอเราลงมาเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็เจอยัง Trial Chamber เนาะก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยก็ลงมาเพื่อมีของมีอะไรพร้อม ซึ่งถ้าคุณผู้ชมมาสำรวจอยากจะมาลง dungeon ใช่ไหมก็ถือว่าใกล้ๆอะเนาะฟาร์มของเสร็จแล้วก็มาลงเลย ก็ตรงนี้ก็น่าไม่น่ามีอะไรมากเนาะก็ผมขอกลับขึ้นไปแล้วกัน แล้วก็อีกอย่างเลยนะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมลงมาตรงนี้ใช่ไหม ก็คือข้างๆนี้เนี่ยมันจะมีเหมืองร้างอยู่นะคอยดูนะนี่ มันก็จะมีเหมืองร้างอยู่ตรงนี้ ก็คุณผู้ชมสามารถแบบว่าก่อนจะมาสำรวจใช่ไหมก็ลงมาหาเหมืองร้างก่อนก็ได้ พอลงเหมืองเสร็จแล้วใช่ไหมก็ ลงไปเลย <laughs> ลง dungeon ต่อเลยเนาะหลังจากที่คุณผู้ชมนั้นได้ทำการสำรวจ Trial Chamber เสร็จแล้วเนาะแล้วก็พื้นที่สุดท้ายที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจได้เนี่ยก็คือตรงนี้เลยนี่ คุณผู้ชมก็น่าจะเห็นแบบว่าเป็นซากประตู Nether เนาะก็คือตรงนี้เนี่ยจะมีประตู Nether อยู่นี่ซึ่งเสร็จแล้วนี่เนี่ยผมอยากจะให้คุณผู้ชมนั้นทำการแบบว่าซ่อมประตู Nether เนาะก็คือซ่อมไปเลยแหละก็คือเอา obsidian ที่อยู่ในบ้านใช่ไหมมาซ่อมประตู Nether ได้เนาะก็โอเค พอซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำการเข้าไปเลย หลังจากที่คุณผู้ชมนั้นได้ทำการแบบว่าเข้าประตู Nether มาเสร็จแล้วใช่ไหมก็คุณผู้ชมจะมาฝั่งนี้ก็ได้เห็นไหมออกฝั่งนี้ก็ได้ หรือว่าจะลงมาฝั่งนี้ก็ได้แต่ผมนั้นขอพาลงมาฝั่งนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็ให้ลงมาเลย โอเคพอลงมาเสร็จแล้วนี่เนี่ยก็ตรงไปเลย นี่จะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยคือมีปราสาทของZombified Piglin อยู่เนาะก็คือคุณผู้ชมจะมาสำรวจหาแท่ง blaze ก็ได้ หรือว่าจะหาอะไรก็ได้แล้วแต่เนาะซึ่งผมนั้นก็พาทัวร์แบบเร็วๆแล้วกันเนาะก็กลับขึ้นไปโอเคมายังฝั่งขวากันบ้างซึ่งฝั่งขวานี่เนี่ยคุณผู้ชมก็ออกมานะเห็นไหมออกมาเลย ก็จะเห็นได้ว่าฝั่งนี้เนี่ยจะมีปราสาทของ Piglin อยู่เนาะนี่ปราสาทของ Piglin อยู่ใกล้เลย ก็ใครอยากจะหาทองก็หาได้ง่ายเนาะแต่พอแบบว่าเราสำรวจปราสาทนี้เสร็จแล้วใช่ไหม ก็ให้เราเอียงมาฝั่งซ้ายเลยฝั่งซ้ายเอียงมาเลย นี่ก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยมีจุดเกิดของ Blaze อยู่เนาะนี่เห็นไหมนี่เอาแล้วนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องมีเพียงเท่านี้นะครับผมนะซึ่งคุณผู้ชมก็ชอบกันไหมเอ่ยยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะซึ่งถ้าคุณผู้ชมมี seed ดีๆนี่เนี่ยก็สามารถมาแบ่งปันกันได้เนาะหรือว่า seed ที่น่าเล่นนี่เนี่ยก็มาให้ผมแบ่งปันได้คลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย